ปัดฝุ่นนำละครรีเมคสุดฮิตเรื่องเมียหลวงมาทำใหม่อีกครั้ง งานนี้ได้นางเอกสาวหน้าคมจุ๋ยวรัทยารับบทเมียหลวงดรวิการดาไปครอง ท่ามกลางกระแสวิจารณ์ว่าสาวจุ๋ยไม่เหมาะสมเลยสักนิดอะจุ๋ยว่าไงดีอะ
ก็ก็มาดูกันนะคะตอนสายน้ำผึ้งจุ๋ยก็ไม่เหมาะสมอะไรจุ๋ยก็ไม่เหมาะสม เพราะว่ามันเป็นความคิดที่ที่มันก็มีทั้งคนบอกว่าดีเออดูแซบดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรืออาจจะแบบว่าเอ้ยจะใช่เหรออะไรเงี้ยมันเป็นแนวความคิดในโลกโซเชียลซึ่งเราก็ต้องต้องยอมรับนะคะว่าเขาจะไปพูดอะไรก็ได้แต่ว่าณณตัวเราเนี่ยเราก็ต้องทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ที่สุดนะคะเพราะว่าเล่นเรื่องนี้จุ๋ยบอกเลยว่าจุ๋ยกลับมาเล่นกับผู้มีพระคุณจริงๆ
สุดพี่พุฒก็รับสถานะว่าคนที่ใช่บอกว่าพี่จุ๋ยคือคนที่ใช่
อืม <laughs> ตามที่พุทธบอกเลยค่ะว่า
ใช้คำว่าแฟนได้เลยไหม
เขาใช่แล้ว
ก็เป็นคนที่เราอยู่ด้วยแล้วก็มีความสุขที่สุดนะคะแล้วจุ๋ยก็ไม่ได้คุยกับใครก็คุยอยู่คนเดียวค่ะ
รอให้ผู้ชายก็พูดก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ดีกว่าเราเป็นผู้หญิงค่ะ
ส่วนสาวคริสหอวังที่มาในลุคเปรี้ยวแซ่บอีกครั้งก็พูดเลยว่าตื่นเต้นกับบทนี้มากๆ แต่ที่ตื่นเต้นหนักก็เห็นจะเป็นเรื่องที่สาวคริสเตรียมจะมีลูกโดยการไปฝากไข่เร็วๆนี้
Freeze ไข่ต้องไป freeze ไข่ก่อน
มี
คริส
มีแนวโน้มใจฝากไหมคะ
คริสว่าต้องใกล้ฝากแล้วค่ะ คือเพราะว่าเหมือนวันนั้นคริสอ่าน article อันหนึ่งอะของอเมริกาผู้หญิงเขาฮิตมากเลยเพราะเดี๋ยวนี้คนก็แต่งงานกันช้าลงช้าลงช้าลงเขาก็ไป freeze ไข่กันไว้ ซึ่งเราก็ดูว่ามันก็ไม่อันตรายอะไรเงี้ยก็ก็น่าจะไปค่ะ
ถึงแม้จะไม่เปิดมาก แต่ว่าความหวานของคู่นางร้ายเซ็กซี่ไอซ์อภิษฎากับไฮโซแม็กก็ดูจะสวีทไม่แพ้ใคร ล่าสุดวันเกิดฝ่ายชายก็มีภาพคู่หวานๆเบาๆออกมาให้ได้เห็นกันบ้าง เอ๊ะ ว่าแต่มีของขวัญพิเศษอะไรให้หนุ่มคนสนิทบ้างไหมนะ
ไม่มีค่ะแค่เค้กแค่นั้น ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
ก็ลุ้นว่าเอ๊ะวันเกิดจะแบบมีซีนหวานอะไรอย่างงี้กันหรือเปล่าขอแต่งงาน
ไม่มีค่ะผ่านมาแล้วค่ะไม่มีค่ะ
ตัวเราพร้อมไหมคะถ้าแบบว่าเขามาขอแบบ
พร้อมไหมหรอก็ไม่ได้อยากอะไรขนาดนั้นนะไม่ได้เป็นคนอินกับงานแต่งงานอะไรเงี้ยอืม